คือมันดูแต่ผู้หญิงพี่ตอนเนี้ยช่วงช่วงเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ยมันดูแต่นมมันดูแต่อะไรก็ไม่รู้อะพี่
เป็นช่วงกินสัตว์ด้วยหรือเปล่า
มันมันมีหมอรักษาไหมพี่มีพี่มีไหมใช่เหรออยากให้เล่นปืนคู่กันนะเดเพราะว่า
ปืนคู่เหรอพี่
ไม่ถ้าเองมีปืนคู่อยู่ในแก๊งเดียวกันมันมันมันจะดีกว่าไงในภาพปะมันการการสื่อสารที่มันจะง่ายกว่าอย่างพี่ เจ เค อ่ะพี่ใช้ เจ เค สามคนอย่างเงี้ยเท่ากับว่าพี่ก็สื่อสารง่ายไง
เอาไอ้คอมก็ได้ลุง
ไอคอมเหรอมาดิ
ใช่ใช่ครับคอม
งั้นไอคอมมา
แต่คอมมันเล่นไฟดีนะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่ผลงานน้อง
นิดนึงครับพี่นิดนึง
ดีอยู่
แอคเลยอะ
เดี๋ยวคิดก่อนเลสเลสมีมือปืนถึงสองคนไหมพี่ขอคนมั่นใจมากๆเลยนะถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรแต่พี่หาเอา
ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวผมเองก็ได้ครับเล่นคู่กับอาลีพกปืนเหมือนกันครับ
โอเคได้เลยจัดไปน้องเยี่ยม
ได้ครับ
พี่ตีไหวไหมพี่
พี่อยากพี่อยากให้เราเล่นสองคนอ่ะสองคนเนี่ยจะเล่นสไตล์ไล่ปืนให้พวกพี่หน่อยพี่ขอ reflex แบบโหดๆจากพวกเองสองคนเลยแบบว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเจอแบบว่ายกตัวอย่างไอ้เหี้ยหมึกอย่างเงี้ยพวกมือโปรๆอ่ะพี่อยากให้พวกเองโฟกัสอ่ะเพราะว่าปกติมันจะเข้ามาเข้ามาเพื่อเอาปืนอย่างเดียวอยากให้เองเล่นกับมันไปเลยชนรถเล่นกับมันไปเลยเพราะว่าเดี๋ยว
คือไม่ต้องโฟกัสในไฟใช่ไหมลุง
ก็ใช่ใช่ใช่เล่นรอบนอกให้ให้เคลียร์ก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปวง fight เดี๋ยวพวกพี่อาจจะจะเล่นพยายามโฟกัสที่ที่วง fight
หมดแรง
ได้ได้ครับ
จากที่เคยเห็นวันละหนึ่งร้อยแท็กกลับเปิดมาไม่มีเลยสักแท็ก
คืออะไรวะพี่
โดนแบนไงสมหน้าไอ้เหี้ย
ดูแต่นมอะนะสมหน้า
เดี๋ยวกูจะบอกหลังบ้านนวิทย์แบนช่องมึงด้วยเปิด TikTok บ่อยจัดเด็กเยาวชนดูเยอะแยะไอ้เหี้ย
ผมบอกพี่แล้วพี่เป็นตัวอย่าง
ไอรอนเอลอย่างเดียวเลย
ที่ไม่ดีให้เยาวชนไอ้เหี้ย
เด็กชอบแต่ว่าผู้ใหญ่ไม่ชอบไง
พ่อแม่เขาดูอยู่ทำไงไอ้เหี้ย
จุกว่าไปจุกว่าไปจุกว่าไป
จริงนะพี่เอ็ดอันนี้จริงนะ
อืมเด็กมึงก็ดูเยอะมึงลองดูเด็กสิบแปดต่ำกว่าสิบแปดดูมึงเยอะขนาดไหน
เออเออ
เป็นตัวอย่างเยาวชน
เออ
ไม่ใช่
พี่ลองพี่ลองเออทำแบบสอบถามดิ
ไม่ไม่ไม่ใช่เอาสันดานตัวเองออกมาอย่างเดียว
จริงจริงอย่างแรงพี่
ไอ้เหี้ย
ไม่ผมมารอห้องอยู่เนี่ยตอนเนี้ยไม่มีใครส่งห้องให้ผมเลย
ใครใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้พอยบอกด้วยนะจะได้จะได้
อ๋อได้ได้เลขห้องละเลขห้องละ
เหมือนคนแบบไม่เคยกินข้าวเหมือนคนไม่ได้กิน
ยังไม่ได้พอยพี่พี่เซิร์ฟ
หิวเหรอหิวเหรอใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้พูด
ผมกับสุภัสผมกับสุภัส
ผมก็ยังไม่ได้
ได้เลขห้องแล้วนะ
ปั่นอะ
เออ
ผมผมด้วยพี่เซิร์ฟไม่ได้ point พี่เซิร์ฟ
ทยอย add มั้งเขาต้องทยอย add
ให้ให้ทำไงอะพี่เอา point อะพี่
รอรอเขาอยู่ในดิสตอนนี้แหละเขากำลังก๊อปรายชื่อแต่พี่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ให้เขาลงห้องห้องไว้
เขาเซิร์ฟอะไรอ่ะ สตาร์เซิร์ฟห้าหรอ
ได้ไปดิแล้วพี่ติจะงอมทำไมอ่ะฮะ
รอครับอันนี้ได้ครบยังนะครับ
อ่ายังเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไปอยู่ข้างบนได้ไหมพี่ไปอยู่ข้างบนได้ไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้คนที่ยังไม่ได้
พี่
point ไปอยู่ข้างบน
ผมผมยังไม่ได้เลยครับ
งั้นงั้นขึ้นห้องบนงั้นขึ้นห้องบน
ยังไม่ได้ครับ
ขึ้นห้องบนใครไม่ได้ point ขึ้นห้องบน
เออใครยังไม่ได้
ล็อบบี้
มามาบอกกัน
ต้องรี FiveM นะต้องรี FiveM รอบนึงนะ
พี่ติพี่ติก็ยังไม่ได้เนี่ยพี่ติได้ยัง
ได้
ได้ดูนั่นแหละได้ดูนมยัง
ได้ดูนม
เฮ้ยใครไม่ได้ point ขึ้นไปห้องบนนะ เข้าห้องมาห้องส่งอะไรละ
ไม่ไอ้จุกนั่นพี่มึงนะเว้ย
โอ้สงสารพี่พี่จะมีแรงยินไหมอ่ะพี่มีแรงเดินไหมเนี่ย
โอ้ไม่ตอบเลยเฮียโอ้ไม่ตอบแล้วหน่อยอ่ะเฮียตัวปืนนี่หมดแรงไอ้สัสปืนนมกูหมดแรง
ไม่เมื่อก่อนมึงก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วยสิมันเกิดอะไรขึ้นบอกบอกพี่ได้ไหมพี่อาจจะช่วยหาแบบคนรักษาให้มึงได้เว้ยมึงเป็นอะไร
เออลองคุยกับ
พี่มีหมอ
สี่สิบคนน่ะ
จิตเวชอยู่หรือว่าแบบมึงมึงเป็นอะไรเป็นอาการ
อันนี้หนักจริงนะพี่ติพี่ต้องปรึกษาแพทย์นะผมว่า
อาการมึงเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่โทรไปหาพี่ตูนให้ก็ได้นะว่าแบบอาการมึงเป็นยังไงอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวกูโทรหาพี่ตูนแป๊บนึงนะก็ได้นะ
แพทย์นี้พูดจี้ใจด้วยผมบอกให้
ไอ้จุกพี่ตีงอมหมดแล้วเพื่อนตอนเนี้ย
มึงมึงมึงไปทำไงกับเขาอะไรอ่ะมึงจะทำไงกับเขาอ่ะกูถามเลย
พี่ชายตอนเนี้ยพี่พี่ว่างคุยปะไอไอตีผม stream อยู่นะพี่ไอตีตอนนี้มันมีอาการหนักมากเลยพี่ คือมันดูแต่ผู้หญิงพี่ตอนเนี้ยช่วงช่วงเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ยมันดูแต่นมมันดูแต่อะไรก็ไม่รู้อะพี่
เป็นช่วงจิตตกแล้วเหรอ
มันมันมีหมอรักษาไหมพี่มีพี่มีไหม
บอกเมียมันน่าจะง่ายกว่าบอกหมออีกแต่
โอเคครับพี่ชาย
ถ่ายรูปมาบอกเมีย
ได้ได้ทำอะไรพี่โอเคได้ครับพี่เดี๋ยวนัดกินข้าวกันเดี๋ยวผมนัดกินข้าวกันเดี๋ยวรอน่าจะสิ้นเดือนพี่ว่างไหมเดือนหน้าเนี่ยเดือนหน้าว่างไหม
พี่เซิร์ครับพี่
โอเคครับ
เออไอ้ไม่หนูพัด
ผมยังไม่ได้เลยครับลูกพี่
ขึ้นบนนี่ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
โอเคครับ
พัดขึ้นไป
ไม่ใครไม่ได้พอยไปห้องบน
มือปืนขาดไร้แคลเซียมคืออะไรวะ
ขาดนม
ไม่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ช่วงช่วงนี้มันเป็นมันมันเป็นช่วงติดสัตว์เว้ยต้องปล่อยมันแก้ไม่ได้อาการมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์
เอางี้ไม่ติดทำหมันไหมทำหมันดีกว่าผมว่าทำหมัน
ตัดไข่ไหมตัดไข่ไหม
ทำหมันดีกว่าผมว่า
เหลือแต่ไส้กรอกไหม
โอ้หนักจัดว่ะ
หนักพ่อมึง
เอิร์กดังมาก
ผมดูสภาพพี่แบบสภาพพี่แบบ แบบกลางจริงอะสภาพกลางจัด
อ่ะเดี๋ยวมึงถามมึงถามไอ้เหี้ยคอมไอ้คอมไอ้คอมเนี่ยมึงไม่ได้อยู่กับพี่นานมึงคิดว่าไอ้เหี้ยตีเปลี่ยนไปปะอ่ะเนี่ยมึงอยู่ในยุคที่ไอ้ตี
พูดตรงๆไอ้คอมพูดตรงๆ
มันกำลังแบบว่าโอเคอ่ะไอ้คอม
ไอ้คอมอยู่ห้องบนพี่ไอ้คอมอยู่ห้องบนเอาไว้อยู่
เอาไว้พอก่อน ตี
ไอ้ก๊อตมึงแอบขำนะไอ้ก๊อตแอบขำนะ
ไหลขำหน้ากูเฉยๆมึงอย่ามาซุย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวจริงอ่ะตัวจริงลงเข้าไปให้ครบก่อนนะแล้วเดี๋ยวตัวสำรองเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็จะเป็นน่าจะเป็นไอ้ก๊อตจันพิงค์ลงเข้าไปแหละไอ้ก๊อตจันพิงค์มาติน
ตัวจริงมาครบแล้วบอก
สรุปตินเข้าเลยหรือยังไง
มาแล้วครับผมอยู่
ตินเข้าเลยตินตินตินอยู่ตินอยู่ตัวจริงอยู่แล้ว
ตัวจริงครบเนี่ยเนี่ย
สักครู่นะ
สี่สิบกว่าแล้ว
เหมือนเหมือนไม่ครบจานอันนี้เราดึงตัวสำรองมาอยู่ในดิสด้วยไง
ครบได้ไงวะ
ไอพิงตัวจริงตัวสำรอง
ตัวสำรองครับ
ใช่เหรอเดี๋ยวดีๆฝีมือระดับมึงเป็นตัวสำรองเฉยเลยเหรอพิง
ดีแล้ว
เฮ้ยไอมาดีกับไอเหี้ยพิงไม่มาเล่นเกมไอ้นี่กับกูนะไอสัตว์แนวมึงเลยนะ
ไม่มีเกมครับ
สี่ร้อยเลยครับลุง
โอ้ ไม่บอกไอสัตว์เดี๋ยวให้จุกซื้อให้
ถ้าเล่นเดี๋ยวเล่นได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีนมันก็อยากเล่น
ไม่ให้เล่นเลยไม่ให้เล่นเลย
แต่ตอนเด็ก
ให้จุกซื้อให้
เดี๋ยวผมเล่นด้วยพี่ผมเล่นด้วย
ไปไกลตีน
เอาดีจุกให้คนอื่นเล่นดีกว่า
ไปไกลตีน
ผมเล่นด้วยพี่ผมเล่นด้วยผมเล่นด้วย ผมเล่นด้วย
เข้ามาสี่ร้อยบาทเข้ามาว่ายน้ำสามนาทีแล้วก็
ทรงทรงพี่ได้จัดอะพี่เจอเปิดเปิดหูทิ้งไว้อะทรงพี่ได้จัดอะ
ไอ้เหี้ยโอ้ยน้องสาว
แล้ววันนี้ไปทำที่อะไรเสร็จจังเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่
พี่ตีไม่ยอมเข้าห้องอ่ะพี่ตีทำหน้างอมพี่ตีเข้าห้องมามี
ไหนห้องอ่ะ
อยู่โค้ดอยู่ข้างล่างครับพี่
เออเป็นเฮียอะไรสัตว์เป็นเฮียอะไรใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ผมเปิดดูช่องพี่อยู่เนี่ยพี่ทำหน้าแบบว่าหมดอะไรจัด
ไป
เดี๋ยวกูจะแบนด้วยเฮียเป๊ปมาเสือกเฮียกันหน้า
เขาบอก ห้าทุ่มเพิ่มครึ่งอะไรให้เวลามาแก้แผนด้วยอะไรเงี้ย
จะแบนยัน
อะไรนะบ๊อบ
ตอนก็บอกอ่ะพี่บอกว่าอะไรนะห้าทุ่มครึ่งให้เวลามาแก้แผนอะไรสักอย่างพูดเลย
คือเฮียอะไรวะ
ผมก็ไม่รู้
ใครพูด
ตอด
เขาบอกมารีห้าทุ่มครึ่งพี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแก้แผนครึ่งชั่วโมงแล้วก็เจอกันอีกทีเที่ยงคืน
อ๋อ
โอ้ทำการบ้านเลยเหรอ โคตรเดือด
เขาให้เวลาเขาให้เวลา
อ๋อ เฮ้ยเรางั้นเรามาเจอกันเองดีกว่าปะสิบห้าสิบห้าไปยี่สิบยี่สิบไป
ไม่นี่เขาเล่นเขาไอ้นี่อยู่เนี่ยซ้อมได้เขาซ้อมถึงห้าทุ่มครึ่งแล้วก็เดี๋ยวขอเตรียมตัวไง
เวลาไม่ สูญเปล่า
ซ้อมถึงห้าทุ่มครึ่งแล้วก็พอเซิร์ฟรีเนี่ยขอเตรียมตัวสามสิบนาทีเข้ามาดีเที่ยงคืน
มารีบรีบรีบก็รีบเข้ามาเลย มันจะรีแล้วปะเนี่ย
ใครยังไม่ได้เข้าห้องเป้ามีใครยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟไหมตอนนี้
ผมมาพี่ขออีกหน่อยดิ
เราเตรียมตัวให้พร้อมก่อน
นี่นี่โค้ดอยู่นี่ไงโค้ดอยู่ข้างล่างอะ
โอ้คอมไม่ดูอะไรเลยอ่ะเขาก็บอกเลขห้องอยู่
ทำไมผมจอยไม่ได้เนี่ย match ไอ ดี ไม่ถูกต้องคืออะไรอ่ะ
มึงเข้าผิดโหมดหรือเปล่ามึงเข้ามึงเคยเล่นปะเนี่ย
เออมึงเล่นเป็นไหมเนี่ยไอคอม
ผมอยู่เซิร์ฟหกอ่ะอยู่เซิร์ฟอะไรเว้ย
อ้าวไอ้เหี้ยเขาบอกเซิร์ฟห้า
ไปทำเหี้ยอะไรหกอ่ะ
โอ้โหคอม
ไอ้ไอ้บ๊อบดามดิไอ้บ๊อบดามดิ
ไม่ไหวนะอันเนี้ยเอาพูดจริงนะอันนี้ไม่ไหวนะถือว่าไม่มีใจนะใจรักอะในการซ้อมนี่ไม่มีนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงไปสีขาว
ถ้าทายไม่ผิดคือเราสีขาวใช่ไหม
เราสีด
สีดำ
เวลาตายเด้งศพกันหน่อยนะพี่อย่าปล่อยจอยนะมันมันชุบยากอะถ้าไม่เด้งอะ
มันกดแล้วมันกดเลยป่าวะแบบ
เออต้องแบบนี้ด้วยต้องต้องต้องไอ้นี่ด้วยเว้ยถ้าถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองยังไม่ถูกชุบอะพยายามเด้งศพสแปมเด้งศพเลยเว้ยเพื่อจะได้รู้เอาง่ายคือถ้าคนเด้งศพอะให้รู้เลยว่าคนนั้นยังไม่ได้ถูกชุบเว้ย
ถ้ามีคนดีด้วยนะมันชุบติดคนคนคนยืนนะชุบติดคนที่ยังไม่ตายด้วยนะ เด้งดีๆกันหน่อย
แต่ถ้าเพื่อนเห็นเพื่อนเด้งศพข้างๆคือต้องชุบเลยนะเพราะว่ามันคือสัญญาณว่าเขายังไม่ถูกชุบนะจำไว้ เมื่อวานเราเล่นกันดีจัดเลยเล่นกันดีอยู่อ่ะ
มึงแก้
เริ่มเป็นทีมละ
แก้แผนไฟเอานะเดี๋ยวพี่จัดการเรื่องปืนนะเซิร์ฟ
ได้ได้ มันมันอยู่ที่จังหวะลงแหละก็คืออย่าไปหลุดอ่ะอย่าไปหลุดตอนช่วงเปิดไฟแล้วก็ลงเป็นแผงอ่ะ ถ้าไปตายไกลเพื่อนชุบไม่ได้คิดไว้แค่นั้นน่ะ
แต่เดือนไม่หยุดไม่หยุดเดี๋ยวเขาไปหยุดตอนแข่งเสร็จ เขาหยุดตอนแข่งเสร็จก็ได้ ซีเรียส
โอ้ยเอาดีคือพี่ไม่หยุดเลยเหรอ
อืม
โคนไฟท่วมจัดเลยนะชอบจังร่างนี้ คืออะไรวะทำไมวะ